สำหรับปีพุทธศักราช 2569 ดวงชะตาของชาวราศีมีนนั้น เปรียบเสมือนปลาที่กำลังจะแหวกว่ายออกจากกระแสน้ำวน สู่ห้วงน้ำที่กว้างใหญ่ไพศาล มีทั้งความท้าทายและโอกาสใหม่ๆ รออยู่เบื้องหน้า ขอให้ทุกท่านเตรียมกายเตรียมใจให้พร้อม รับกับการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นอย่างมีสติและปัญญา ในด้านโชคลาภและการเงินนั้น ปีนี้เป็นปีแห่งการสร้างรากฐานที่มั่นคง ท่านจะมีโอกาสได้รับเงินทองจากน้ำพักน้ำแรงของตนเองเป็นหลัก รายได้อาจจะไม่ได้มาแบบฟลุกๆ แต่จะมาจากการลงมือทำอย่างจริงจังและสม่ำเสมอ การลงทุนใด ๆ ควรศึกษาข้อมูลให้รอบคอบ อย่าเพิ่งรีบร้อนทุ่มทุน หากมีการวางแผนที่ดีและใช้ความประหยัดเป็นที่ตั้ง ท่านจะสามารถสะสมทรัพย์สินได้เป็นกอบเป็นกำ ไม่ควรใช้จ่ายฟุ่มเฟือยเกินตัว หรือยุ่งเกี่ยวกับการพนันใด ๆ ให้ระวังเรื่องค่าใช้จ่ายที่ไม่คาดคิดในช่วงกลางปี อาจมีเหตุให้ต้องนำเงินเก็บมาใช้ แต่ก็ไม่ได้ส่งผลกระทบต่อสภาพคล่องทางการเงินมากนัก หากท่านรู้จักบริหารจัดการอย่างชาญฉลาด สำหรับเรื่องความรักและความสัมพันธ์ ชาวราศีมีนที่ยังครองสถานะโสด ปีนี้เป็นจังหวะดีที่จะได้พบเจอคนที่ถูกใจ อาจจะเริ่มต้นจากมิตรภาพ สู่ความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น คนที่เข้ามานั้นมีแนวโน้มที่จะเป็นคนที่มีความมั่นคงทางอารมณ์ และจะนำพาความสุขความอบอุ่นมาให้ ขอให้เปิดใจเรียนรู้ซึ่งกันและกันอย่างค่อยเป็นค่อยไป อย่าเพิ่งรีบตัดสินใจ ส่วนคู่รักที่คบหาดูใจกันมานาน ความสัมพันธ์จะแน่นแฟ้นยิ่งขึ้น มีโอกาสที่จะพัฒนาไปสู่ขั้นที่จริงจัง เช่นการมั่นหมาย หรือการใช้ชีวิตคู่ร่วมกัน ความรักจะเปรียบเสมือนสายน้ำที่หล่อเลี้ยงชีวิตให้ชุ่มฉ่ำ ควรใช้เวลาอยู่ด้วยกันให้มากขึ้น และแบ่งปันความรู้สึกดีๆ ต่อกันเสมอ ในด้านการงานและอาชีพ ปีนี้เป็นปีที่ท่านจะได้รับโอกาสในการแสดงศักยภาพอย่างเต็มที่ โอกาสความก้าวหน้ากำลังจะมาเยือน หากท่านมีความมุ่งมั่นและพร้อมที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ท่านจะสามารถพิชิตเป้าหมายที่ตั้งไว้ได้อย่างงดงาม ความสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมงานโดยรวมแล้วถือว่าดี แต่ก็อาจจะมีช่วงเวลาที่ต้องเผชิญกับความคิดเห็นที่แตกต่างบ้าง ขอให้ใช้ความอดทน และประนีประนอมในการแก้ไขปัญหา ไม่ควรเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องที่ไม่ใช่หน้าที่ของตนเองมากนัก ส่วนเรื่องสุขภาพนั้นควรให้ความสำคัญเป็นพิเศษ สภาพร่างกายและจิตใจของท่านในปีนี้ค่อนข้างอ่อนไหว ควรหมั่นดูแลตัวเองเป็นอย่างดี พักผ่อนให้เพียงพอ ทานอาหารที่มีประโยชน์ และออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ ระวังเรื่องความเครียดสะสม อาจส่งผลต่อระบบทางเดินอาหารและระบบประสาท หาเวลาคลายความกังวลด้วยการทำกิจกรรมที่ชอบ หรือนั่งสมาธิเพื่อรักษาสมดุลของร่างกายและจิตใจ คำแนะนำพิเศษสำหรับชาวราศีมีนในปีนี้ คือจงรู้จักแบ่งปันความสุขให้แก่ผู้อื่น การให้จะนำมาซึ่งความสุขที่ยิ่งใหญ่กว่า การแสวงหาความสงบภายในจะช่วยให้ท่านผ่านพ้นอุปสรรคนานาประการได้ เลขนำโชคสำหรับท่านคือ 3 และ 8 ส่วนสีมงคลที่จะช่วยเสริมดวงชะตาได้แก่ สีฟ้าและสีเขียว สิ่งที่ควรหลีกเลี่ยงคือการตัดสินใจลงทุนที่เสี่ยงเกินไป และการปล่อยปละละเลยสุขภาพ ขอให้ทุกท่านจงใช้ชีวิตอย่างมีสติและปัญญา ความสำเร็จและความสุขจะบังเกิดแก่ท่านอย่างแน่นอน